แกรม Scratch การหลบหลีกสิ่งกีดขวางกันครับผม ในครั้งนี้นะครับเมื่อเจ้าตัวของเอดิสันนะครับผมพบเจอกับสิ่งกีดขวางที่อยู่ด้านหน้า เจ้าตัวของเอดิสันนั้นจะถอยหลังแล้วก็เลี้ยวขวาครับผม ซึ่งเจ้าตัวของเอดิสันนะครับจะมีเซ็นเซอร์ในการปล่อยลำแสงนะครับแล้วก็สะท้อนกลับเข้ามาครับ เริ่มเขียนโปรแกรมกันเลย เมื่อเข้ามาหน้าโปรแกรมนะครับผม ให้เรานะครับคลิกคำว่า sensing นะครับ จากนั้นให้เราเลือกบล็อก Turn Optical Detection Beam On ครับ ต่อมานะครับ ให้เรา Clear Crab Detector Sensor Data นะครับ เปลี่ยนเป็น Optical Detector ครับผม ต่อมานะครับ ให้เราเข้าไปที่ Drive ครับผม จากนั้นนะครับ ให้เราเลือกบล็อก Forward Until และให้เราเข้ามาหน้า Sensing ครับ จากนั้นเลือก Optical Detector Anyway ครับ ใส่เข้าไปในบล็อกครับผม และเข้ามาที่ Drive อีกทีหนึ่งครับ จากนั้นนะครับ ให้เราเลือก backward for 1 cm นะครับ เปลี่ยนจาก1 cm เป็น3 cm ครับผม จากนั้นนะครับ ให้เรานะครับผมเลือกบล็อกถัดไปนะครับ ก็คือ spin left for 1 degree นะครับ เปลี่ยนจาก 1 องศาเป็น5อง50 องศาครับผม เข้ามาที่ sensing นะครับผม จากนั้นนะครับ ให้เราเลือก clear crab detector ครับผม sensor data จากนั้นเปลี่ยนเป็น optical detector ครับ ให้เราเข้ามาที่ control ครับผม จากนั้นเลือก forever นะครับ เพื่อเกิดการทำซ้ำครับผม และใส่เข้าไปนะครับ จากนั้นอัปโหลดโปรแกรมได้เลยครับ เริ่มลงสนามกันเลย เราสังเกตได้ว่านะครับเมื่อเจ้าตัวของเอดิสันนะครับผมพบเจอกับสิ่งกีดขวางที่ด้านหน้า เอดิสันนั้นจะถอยหลังแล้วก็เลี้ยวขวาครับผมสำหรับทีนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ติดตามใหม่ใน EP ถัดไปกันนะครับ ขอบคุณครับ